จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่ยุบคำกี่วิกฤตก็รอด
ธรรมชาติพันแปร แน่นอนแล้ว คงไม่แคล้วต้องลำบากยากนัก หนา เหมือนสัญญาณเตือนให้ ว่าใครมา รอเวลา คงไม่รอดพาวด ไว้ ดังพญามัจจุราชอาฆาตแค้น แล้วตอบแทนความโกรธสุดโหดน่า ร้าย จ้อง เผาพลานต้นน้ำตามสบาย ไม่สลาย ลามไป คลายไฟ เย็น หากต้นไม้ถูกตัดหาย แล้วตายหมดอนาคตลูกหลานเรา เศร้าแสน เข็ญ ไทยรุ่นหลัง ต้องอยู่สู้ ลำเค็ญ หรือว่าเป็นกรรมเก่า พวกเรา ทำ บางโทษดินโทษฟ้า ว่าแสนชั่วบางโทษมัวถึง เทวา เข้ามา ซ้ำ แท้จริงแล้วมนุษย์คือผู้ทำ ย ความเจ็บช้ำครั้งนี้ มีที่ มา ด้วยอาชีพของเรา ชาวมนุษย์ยังไม่หยุดดิ้นรน ต้องค้น หา ที่ดินไว้ คลายเสบียงเลี้ยงชีวา บางโคนไม้ ทำลายป่า เลี้ยงตน นี่และเหตุอุทกภัย ได้ มาถึง หากไม่ดึง ปลูกป่าไว้ ต้องไร พร ธรรมชาติไม่หวนฟื้น ถิ่นตน เราผู้คนเหมือนได้ ตายทั้ง เป็น พ่อหลวงเรา รู้การก่อนตอนข้างหน้า หวัง ฟื้นป่า ไม้ ได้แล้ว เห็น มีป่าไม้ หวน คืนมา หาร่มเย็น ธรรมชาติให้เป็น เช่นก่อน มา จึงเตือนให้ พี่น้องไทยตื่นได้แล้วคืนรากแก้ว สู่ดิน สิ้นกัง คา รวม แรงใจ กันด้วย ช่วย นำพา เร่งปลูกป่า มีคุณล้ำทำแน่นอน ปี 2554 เป็นปีที่พี่น้องไทยได้บท สอน น้ำหลากล้นท่วมไรนาราษฎร ทั้ง นครดูน่ากลัวทั่วถิ่น ไทย มีพายุพัดผ่านหลายลูกนักไม่ หยุดพักมีฝน น้ำล้น ไหล น้ำท่วมทน ล้นหลากภาคเหนือไทย แล้วหลากไหล ลงมาหาภาค กลาง เขื่อนที่เก็บกักน้ำไว้ ไม่ อาจต้าน น้ำไหลผ่านบางชมสี ที่กันแนวขวาง ไหล ล้นท่วมพี่น้องไทยในภาคกลาง เหนือ ตอนล่างนครสวรรค์ นั่น น้อง สิงห์บุรีอ่างทองนครปฐม ลพบุรีจม กลับกลายบึง น้อง ท่วมสุดหัว ถึงหลังคาน้ำตานอง ทั้ง ข้าวของ รถมาคัน พลันจม ไป ที่ชัยนาทคืนคม จมไปทั่ว เมืองสุพรรณบรรหารกลัวไม่แจ่ม ใส อยุธยาทั้งแผ่นดินสิ้นหายไป ปทุมธานี อยู่ไม่ไกล น้ำไหล มา ทั้งข้าวของจมสิ้น มิใช่น้อย วัดเจดีย์หอย สูญสิ้น ของมีค่า แหล่งท่องเที่ยวทั้งของดี มีราคา เมื่อน้ำมา ทำลายสิ้น ทุกชิ้น อัน ถึงเมืองนนท์ล้นทั่วบางบัวทองจนพี่น้องไร้ที่อยู่ดูเหมือน ฝัน รอบเมืองกรุง ยุ่งยากน้ำลากพลัน เห็นทั่วกัน ดอนเมืองเครื่องบิน จม บนถนน รถเรือแล่น กวักไกว เป็นไปได้ รถเรือแน่น แล่นเสียง คลม น้ำไหลแรงพัดเรือห่างบ้างก็จม สุดระทม มีตายหลายร้อย คน บางอุ้มลูกจูงปู่ย่า ออกจากบ้าน บางลุยน้ำเดินผ่านตานสาย ฝน มองเมื่อ ลอยยากแค้นแสน อับจน เอ่ย หนี ให้พ้น น้ำท่วมบ้านผ่านหลังคา ลูกเล็กร้องเสียงคลม หิวนมหนักแม่ หยุดพักสงสารลูกเป็นนักหนา อุ้มปลอบฟัน ทนอีกหน่อยนะลูกยา ไม่รู้ว่า หาที่ไหน ให้ลูก กิน น่า เศร้าใจ หลาย ร้อยตายวายชีวิต ไม่ น้อยนิดสูญเสีย ซึ่งทรัพย์ สิน ชั่วชีวา หา เก็บออมพร้อมมีกิน ต้องสูญสิ้น หายวับไปกับ ป่า ทิ้งบ้านช่องต้องร้างให้ ว่างเปล่า ไรคนเฝ้า ไม่คืนอยู่ สู่ปัญหา ไม่มีน้ำขาดอาหาร ทั้งยูกยา เพื่อนพึ่งพามูลนิธิมิรอ รี แมวหมูหมา สัตว์น้อยใหญ่ ให้ เดือดร้อน ที่หลับนอนยืนนั่งพังทุกที่ ต้อง หิวโหย ขาดอาหาร เลี้ยงชีวี บางโชคดีมีคนช่วย ด้วยใจบุญ ภาคอีสาน ภาคใต้ท่วมหลายจังหวัดเห็น เด่นชัดขาดป่ามาเกื้อ หนุน พ่อหลวงเรา สอนไว้ ป้า มีคุณ ป่าไม้นุน กันอุทกภัย ได้อย่าง ดี มีที่ว่างแห่งใด อย่าได้เว้น ความร่มเย็น ปลูกป่าเพิ่มเสริมราศี รวมใจปลูกทุกจังหวัดทั่วธานี อุ้มน้ำดี ควางน้ำไม่ ได้เจือ จุน ที่เด่นชัดวัดโรงเรียนพากันช่วย พระร่วมด้วย ที่ศาลา เกื้อ หนุน ที่ หลับนอน ในโรงเรียนวัดบางนางบุญ แสนอบอุ่นครูอาจารย์ท่านเมต ตา ศูนย์พักพิงสิ่งของรักท่านจัดให้ พักผ่อนได้ หลับนอนผ่อนปัน หา มีอาหาร น้ำดื่มพร้อมโมยา พระเทพรัตนราชสุดา ท่านปรา ณี โรงพยาบาลหลาย แห่งช้ำน้ำท่วมแช่ ท่วมจนแย่ต้องย้ายคนไข้ นี้ โกลาหล คนไข้หนักชักไม่ดี ต้องย้ายที่ไปรักษา ทั่วหน้า กัน ถึงคราวทุกข์เดือดร้อนผ่อนแก้ไข พี่น้องไทยทั่วถิ่นรวมลง ขัน บริจาคทรัพย์สิ่งของ ต้อง ช่วยกัน ยามคับขัน พี่น้องไทยช่างใจบุญ ประชาชนคนทั่วไป ได้ร่วมช่วย ตำรวจด้วย ทหารแข็ง แรงอุดหนุน มูลนิธิสมาคมชมรมใจบุญ ป้องกันภัยนุนสตรีอาสามาช่วย กัน ท่านพ่อหลวงพระราชินีราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงช่วย ด้วยแข้ง ขัน พระราชทานทุ่งยังชีพได้ ทันการ พร้อมอาหาร น น้ำดื่มชนปลื้ม ใจ ขอขอบคุณสื่อมวลชน ทุกท่าน ร่วมประสานรายงานข่าวเข้าแก่ ใคร คุณสรยุทธรายงานสดรวดเร็วไว พี่น้องไทยลำบากยากสิ้น ดี เหล่าศิลปินนักร้องและดารา รวมตัวมาช่วยกันไม่หัน หนี เสีย สละมาด้วยใจ ในทันที ข้าวของมีพร้อมแรงใจ ไปช่วย กัน ทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่รอช้า ท่านผู้ว่านำคนไปขมีขมัน ทั้งสิ่งของ นำไปด้วย ร่วม ช่วยกัน เรื่องสำคัญผ่อนร้อนทุกข์ให้สุขใจ ที่เมืองจันทร์มีพระครูผู้สูงส่ง ความจำนงต้องช่วยไทยให้แจ่ม ใส ท่านพ่อเขียน วัดกระทิงรู้ทั่วไทย คิดชะกูดพระพุทธบาทใหญ่ ใครชื่นชม มหา อุทกภัย ใหญ่หลวง ในครั้งนี้ ขอเขียนดี ช่วยเต็มใจ ได้เหมาะ สม พี่น้องไทยที่มีทุกข์คลายระทม หาย โศกตรม ยิ้มได้ใจมัน คง เราชาวไทย ควรคำนึงถึงเรื่องนี้ ยามอยู่ดี วัดว่าไม่ ประสงค์ คราวทุกร้อนต้อง พึ่งวัดเป็นมั่นคง คราวตายลง ห้ามเข้าวัดชัดทุก คน ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ มอบสิ่งดี พี่น้องไทย ทุกแห่ง หน การงานดี ชีวิตสุขทุกทุกคน ให้ หลุดพ้น หายโศกไรโรค ภัย ขอ บารมีพระสยาม เทวาธิราช ให้แคล้วคลาดจากเรื่องร้าย กายใจ ใส ไทยรู้รักสามัคคี มีทั่วไทย แผ่น ดินไทยสุขสดชื่นทุกคืน วัน